สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับคลิปของ Manta Denim นะครับผม ไม่ได้ทำคลิปซะนานเลยหายไปไหนมาแอดมินพอดีแอดมินขี้เกียจนิดหน่อยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือยังไม่มีข่าวสารอะไรมาแจ้งมากกว่าเลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็วันนี้topic ของเราก็คือ 4 ข้อดีนะครับผมของกางเกงการ์ดแบรนด์ไทยว่ามีอะไรบ้าง แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงมีอะไรดี วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่ามันมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ข้อที่ 1 ตัดเย็บอิงตามสัดส่วนคนไทย บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคืออะไร ตัดเย็บอิงตามสัดส่วนคนไทยก็คือ ผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าทางผมเป็นโรงงานนะครับผม โรงงานตัดเย็บเอง จึงสามารถ create บล็อกของกางเกงนะครับผม ให้ตรงตามสัดส่วนคนไทยมากที่สุดนะครับผม ซึ่งผมจะ state มาว่าคนไทยจะสูงประมาณ 160ถึง175 และถ้าส่วนสูงเท่านี้ใส่แล้วการ์ดยังไงก็ไม่ตกแน่นอน 90%นะครับของลูกค้าเก่านะครับ มีfeedback กลับมาว่าไม่มีปัญหาการ์ดตกเลยนะครับ ข้อที่ 2 ที่ผมบอกว่าทางเราเป็นโรงงานนะครับผม ข้อดีคือผมได้เลือกวัสดุเอง ผมได้เลือกวัสดุเองว่าจะเอามาใช้เอาวัสดุอะไรมาใช้ใส่ประกอบลงในกางเกงการ์ดของผมนะครับ วัสดุที่ผมเลือกมาใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่คุณภาพสูงทั้งหมดนะครับ เนื้อผ้าของเราจะเป็นผ้ายีนเกรด A คู่นะครับผมหนาประมาณ 12-13 ออนซ์ คุณลูกค้าคงรู้นะครับผมว่าผ้าหนากับผ้าบางเนี่ยอะไรมันจะแตกต่างกันบ้าง เวลาเราล้มอะไรเงี้ยผ้าหนากับบางอะไรมันจะช่วยเรามากกว่ากันนะครับ และยังไม่พอผ้าหนาเกรด A คู่อย่างเดียวยังไม่พอ เป๊กและกระดุมนะครับใช้ทองเหลืองทั้งหมดนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆนะครับผมคือซิปซิปของเราจะใช้ซิป YKK นะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าซิป YKK มาตรฐานเขาเป็นยังไงซิป YKK เป็นซิปล็อกด้วยนะครับซิปล็อกผมให้ 3 จุดเต็มๆนะครับผมหลายคนอาจจะงงซิปอะไรมี 3 จุดวะใช่ไหมซิปอะไรมี 3 จุด ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับซิปจุดแรกจะเป็นจุดเป้านะครับผมจุดเป้าและอีก 2 จุดที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นซิปใส่การ์ดนะครับผมซิปใส่การ์ดด้านข้างขานะครับผมซิปใส่การ์ดด้านข้างขาแต่ว่าเป็นซิปล็อกก็คือลูกค้าสามารถลูดขึ้นนะครับแล้วก็ตบหัวซิปลง อันนั้นมันจะล็อกนะครับไม่มีทางไหลแน่นอนนะครับ และ item สำคัญ item สำคัญการ์ดเข่า CE level 2 การ์ดเข่า CE level 2 เอ้า CE level 2 คืออะไร CE level 2 การ์ดเข่ามันมีเลเวลนะครับผมว่ามันป้องกันได้ระดับไหนมันรับแรงกระแทกได้ระดับไหน ซึ่งของเรานะครับจะเป็น CE level 2 ซึ่งสามารถรับแรงกระแทกได้มากกว่า CE level 1ถึง1เท่าตัวนะ รับแรงกระแทกได้มากกว่า CE level 1ถึง1เท่าตัว ถ้าทุกท่านอยากรู้นะว่าเช็คยังไงว่าตอนนี้การ์ดทุกท่านมีการ์ดอยู่นะครับที่บ้าน แต่ว่าไม่รู้ว่าเช็คยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอก ผมจะมาบอก trick นะครับผมว่ามันเช็คยังไง ทุกท่านลองเปิดการ์ดมาที่ข้างหลังนะครับผมมันจะมีกล่องอยู่นะครับเลยเขียนว่า CE และตรงข้างล่างนะครับในช่อง 3 ช่องนะครับ ลูกค้าลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีเลข 2 หรือเลข 1 ที่เขียนอยู่ข้างหลังนะครับ อันนั้นคือ status ของการ์ด CE นะครับว่าสามารถรับแรงกระแทกได้อยู่ในเลเวลอะไรนะครับ ข้อที่ 3 สินค้าของเราเป็นสินค้ารับประกันความพอใจ รับประกันความพอใจคือถ้าลูกค้าสั่งไปแล้ว ไม่ชอบมีอะไรติไม่ชอบไม่ชอบรูปร่าง ไม่ชอบทรงไม่ชอบนู่นนี่นั่น ส่งมาคืนเงินได้เลยครับแอดมินรับประกันคืนเงินภายใน 7 วัน ไม่ถามอะไรให้ปวดหัวแน่นอนครับผมคือไร้เงื่อนไขถ้าไม่ชอบยังไงส่งมาคืนเงินได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เหตุผลข้อที่ 4 ทางร้านเรามีตัวแทนจำหน่าย 15 เจ้านะครับผม ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูจากรูปแล้วไม่มั่นใจว่าตัวเองจะใส่แล้วมันจะเป็นยังไง ทรงมันจะแบบมันจะออกมาประมาณไหน picture ไม่ออกนะครับว่าใส่แล้วมันจะสวยหรือเปล่า ผมแนะนำนะครับไปลองได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายตาม list ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะปัก list ไว้ให้นะครับว่ามีเจ้าไหนกันบ้างนะครับผมตัวแทนจำหน่ายจะขายราคาเท่ากับทางเพจหมดนะครับ ลูกค้าสามารถไปเลือกไปลองได้เลยนะครับผมข้อที่ 5 ซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้ทำยังไง ซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้ อันนี้ผมยินดีเปลี่ยนให้จนกว่าจะใส่ได้นะครับผมไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะเสียก็คือค่าส่งจากลูกค้ามาที่ร้านนะครับ และทางร้านจะส่งกลับไปให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เปลี่ยนตัวที่ 1 ใส่ไม่ได้ เปลี่ยนตัวที่ 2 ใส่ไม่ได้ เปลี่ยนตัวที่ 3 ใส่ไม่ได้ แอดมินยินดีเปลี่ยนให้จนกว่าจะใส่ได้ครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 4 ข้อดีของกางเกงการ์ดแบรนด์ไทย